สวัสดีครับ พบกับผมเก่งคุงนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่นะครับ วันที่ 7 นะครับของการเพาะเมล็ดนะครับ และเป็นต้นกล้าแล้วนะครับ อย่างที่บอกแล้วครับ เราจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ คอยดูระดับน้ำนะครับ แล้วก็คอยดูอุณหภูมิของน้ำนะครับ ให้พืชโดนแสงตลอดเวลานะครับ จนมันมีใบที่ 3 เกิดขึ้นเนี่ยครับ มันจะมีใบที่ 3 โผล่ขึ้นมาละ นี่นะครับ ใบที่ 3 ใบเล็กๆโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอถึงขั้นนี้แล้วนะครับ เราก็จะ เติมปุ๋ยนะครับ เติมปุ๋ยลงไปนะครับ ในน้ำนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนน้ำนี้นะครับ ให้กลายเป็นน้ำปุ๋ยเลยนะครับ เราจะเทน้ำนี้ออกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปอธิบายนะครับ เกี่ยวกับปุ๋ยกันก่อนนะครับ สำหรับปุ๋ยนะครับที่จะใช้ เลี้ยงผักไฮโดรโปนิกนะครับเขาจะเรียกรวมๆว่าปุ๋ย A และปุ๋ย B นะครับ ก็ปุ๋ย A และปุ๋ย B ก็จะมีสารอาหารต่างๆนะครับ ที่พืชต้องการในการเจริญเติบโตนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตามร้านอุปกรณ์การเกษตรหรือร้านค้าออนไลน์นะครับ หาง่ายๆครับ พิมพ์ไปเลยปุ๋ย AB เจอแน่นอนนะครับ โดยค่าของปุ๋ยนะครับที่จะ ใช้เลี้ยงนะครับเขาจะเรียกว่าค่า EC นะครับ ไม่ขอลงลึกนะครับว่าคืออะไร รู้แค่ว่าเป็นค่า EC ก็พอนะครับ มันคือค่าความเข้มข้นของน้ำปุ๋ยนะครับน้ำปุ๋ยที่เราจะเอาไปใส่นะครับ เอาไว้ให้ผักนะครับ เอาไว้เลี้ยงผักนะครับ ก็คือค่า EC นะครับ ค่า EC รู้ได้ยังไงว่ามันเข้มข้นเท่าไหร่นะครับ มันจะมี เครื่องมือที่เรียกว่า EC meter เนี่ยครับ EC meter นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อ แล้วแต่ราคา แล้วแต่ขนาดนะครับ แล้วแต่คุณภาพนะครับ อันนี้ของผมก็เป็นแบบนี้ EC meter นะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปเหมือนกันนะครับ ในร้านค้าออนไลน์ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ EC meter นะครับ โดยผักนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผัก กรีนโอ๊กนะครับ หรือผักสลัดนะครับ ที่ โตแล้วนะครับ เราจะเลี้ยง ในค่า EC ที่ประมาณนะครับ 1.2 ถึง 1.6 นะครับ อันนี้คือขอพูดในเรนจ์กว้างๆนะครับ ประมาณ 1.2 ถึง 1.6 นะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ ผมจะเอาน้ำปุ๋ยนี้นะครับ ไปเลี้ยงต้นกล้านะครับ ไปเลี้ยงผักกรีนโอ๊กที่ยังเป็นต้นกล้าอยู่นะครับ ดังนั้น ค่า EC ที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นค่า EC ที่อ่อนกว่านั้นนะครับ คือ ประมาณ 0.9 1.0 นะครับ 1.2 1.3 แถวๆนั้นนะครับ โดยวิธีการเติมนะครับ น้ำปุ๋ยเข้มข้นนะครับ ลงไปในน้ำนะครับ เพื่อที่จะเอาไปปลูกผักนะครับ เราจะเติมปุ๋ย A ลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พักทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 15-30 นาทีนะครับ แล้วค่อยเติมปุ๋ย B นะครับ ผสมลงไปนะครับ เราจะไม่เติมปุ๋ย A และปุ๋ย B ลงไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่า 2 ตัวเนี้ยถ้าเติมพร้อมกันอ่ะ มันจะจับตัวกันจนเกิดเป็นตะกอนนะครับ และน้ำปุ๋ยตัวนี้ก็จะไม่สามารถเอาไปใช้เลี้ยงผักได้นะครับ อันนี้ อย่างที่บอกนะครับ ผมจะเอาไป เลี้ยงผักที่ยังเป็นต้นกล้าอยู่นะครับ ผมก็จะให้ EC ที่มันอยู่ที่ต่ำๆหน่อยนะครับ โดยผมจะเติมปุ๋ย A ลงไปนะครับในอัตราส่วน ปุ๋ย A 2 มิลลิลิตรต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ในนี้มีน้ำ10 ลิตร ผมก็จะเติมปุ๋ย A ลงไป 20 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็พักไว้นะครับ 15-30 นาทีนะครับ แล้วก็เติมปุ๋ย B ต่อลงไปอีก 20 มิลลิลิตรนะครับ พอเติมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาวัดกันว่า เอ๊ะ มันได้ค่า EC ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ นี่ครับ EC meter อันนี้คือปิดอยู่แล้วก็เวลาเปิดก็กดปั๊บแค่นี้นะครับ ให้มันเป็นศูนย์ก่อน แล้วก็จุ่มลงไปเลย EC ที่ได้คือ 1.3 นะครับ อันนี้คืออัตราส่วน AB 20 มิลลิลิตรต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ หรือ 2 มิลลิลิตรต่อน้ำ1ลิตร ในนี้มี 10 ลิตรก็ 20 มิลลิลิตรนะครับ ไม่งงนะครับ <laughs> โอเค ได้ 1.3 1.4 แถวๆนั้นนะครับ วิธีการที่ถ้าเราอยากให้ปุ๋ย A มัน ความเข้มข้นมันเจือจางลงนะครับ เราก็แค่เติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำเปล่า เติมน้ำประปาลงไปนะครับ เติมลงไปเรื่อยๆ แล้วก็วัดมาวัดลงเรื่อยๆนะครับ มาดูว่ามันลดลงเหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ ได้ 1.4 เนาะ ผมก็ต้องการที่จะ เอาให้ได้ประมาณ 1.0 นะครับ เพราะว่าต้องเป็นปุ๋ยที่ไม่เข้มข้นมากไป เพราะว่ามันยังเป็นต้นกล้าอยู่นะครับ ผมก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ แล้วก็มาวัดแบบนี้ครับ ค่อยๆเติมแล้วค่อยๆวัดนะครับ เติมแล้วก็ผสมผสมนะครับ แล้วก็วัดจนค่าที่ได้มันได้ 1.0 นะครับ ก็จะเอาไป เลี้ยง ผักที่เป็นต้นกล้านะครับ อีกค่าหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้ค่า EC เลยนะครับ ก็คือค่า pH นะครับ เพราะว่าค่า pH เนี่ยถ้าไม่เหมาะสมนะครับ ที่พืชในค่าที่พืชต้องการนะครับ พืชก็จะไม่โต นะครับ ค่า pH ที่เหมาะสมนะครับก็คือ pH เป็นกลางนะครับ หรือนะครับ 6.5 ถึง 7.5 ประมาณนั้นก็ได้นะครับ ไม่ต้อง 7 เป๊ะๆก็ได้นะครับ โดยวิธีการวัด pH ใน วิธีการของผมนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ครับ ชุดตรวจสอบค่าความเป็นกรดด่างนะครับ pH Test Kit for Water นะครับ อันนี้ นะครับ ด้านในก็จะมีนี่ ถาดนะครับสำหรับใช้วัดนะครับ แล้วก็ เราก็จะ ใช้ dropper นะครับ ดึงตัวอย่างขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไป แบบนี้นะครับ เรามันก็จะมีตัวสารน้ำยาทดสอบนะครับ แล้วก็จะหยดลงไป 1 หยดนะครับ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่านะครับ น้ำยาตัวน้ำนี้ตัวอย่างนี้มันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ มันก็จะมีชุด เทียบสีแบบนี้นะครับ เทียบเทียบเทียบ ถ้ามันใกล้สีไหนก็แสดงว่าน้ำ สารละลายที่เราจะเอาไปเลี้ยงพืชหรือน้ำปุ๋ยเนี่ยเรียกง่ายๆว่าน้ำปุ๋ยเนี่ยที่เราจะไปเลี้ยงพืชเลี้ยงผักเนี่ยมันมี pH ตามนั้นนะครับ สมมุติว่าเราได้สี pH 7 ก็จะได้สีฟ้าอะไรเงี้ยครับเอามาเทียบดู ถ้าเกิด pH มันเกิน มาถึง 8 หรือต่ำลงมาถึง 6 ถึง 5 เงี้ยแสดงว่า ไม่โอเคละ pH เริ่มอยู่ในค่าที่ไม่สามารถเลี้ยงได้นะครับ เราก็ต้องไปปรับวิธีการปรับ pH ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือการเติมน้ำลงไปอีกแล้วนะครับ การเติมน้ำเปล่าลงไปแต่เติมลงไปเติมลงไปแล้วค่อยๆวัดเรื่อยๆนะครับ จนได้ค่า pH ที่ต้องการนะครับ ในฟาร์มใหญ่ๆนะครับเขาจะมีวิธีการแก้ไขหรือการปรับ pH โดยการใช้สารเคมีบางอย่าง อย่างเช่นกรดไนตริกอะไรพวกนี้ครับ แต่เราไม่ต้อง ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ เพราะเรามือใหม่อยู่นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ชุดละ200-300มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ หาซื้อได้นะครับ ลองไป search ดูนะครับ โอเค ผมจะ ปรับ น้ำนี้นะครับ ให้ได้ประมาณ 1.0 โดยการเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ส่วน pH ผมวัดแล้วนะครับ อยู่ในค่าที่โอเคนะครับ ประมาณ 6.8 ประมาณนั้นนะครับ จริงๆ ผมมีเครื่องวัด pH ที่เป็น pH meter ด้วยครับ เราจะทำให้เราสามารถวัดละเอียดมากขึ้นนะครับ ใครที่อยากได้เป็น pH meter ก็มีขายเหมือนกันนะครับ ก็ราคาก็ตามแล้วแต่คุณภาพนะครับ มีเหมือนกัน ถ้าเราไม่อยากใช้ชุดแบบนี้นะครับ โอเค เราก็จะเอาน้ำนี้ นะครับ ไปเทใส่ ถาด ที่เลี้ยงต้นกล้านะครับ เจอกันครับ โอเคครับ หลังจากที่เราผสมปุ๋ยนะครับ ในค่าที่เราต้องการแล้วนะครับ ในค่า EC ที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ปุ๋ยกัน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูกระบะนี้นะครับ ผมได้เอาน้ำเก่าออกละ นะครับ นี่คือปุ๋ยนะครับที่เรา ผสมมาเสร็จแล้วนะครับ ก็เทใส่เลยนะครับ เทใส่แบบนี้เลย โอเค นะครับ เทใส่ให้เต็มเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเอามาแทนที่น้ำเปล่าตัวเก่าเลยนะครับ เทใส่ให้เต็มเลย โอเค แบบนี้ นะครับ พยายามนะครับ อย่าเท ใส่ อย่าเทราดตัวฟองน้ำโดยตรงนะครับ เทให้มันอยู่ขอบๆแบบนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราเทราดตัวฟองน้ำโดยตรงอ่ะ ตัวฟองน้ำอ่ะ เมื่อเวลาผ่านไปอ่ะ มันจะเกิดตะไคร่สีเขียวๆเกิดขึ้น บนตัวฟองน้ำนะครับ เพราะว่า น้ำมันเริ่มมีสารอาหารละ ตัวตะไคร่ตัวอะไรที่มันอยู่ในเนี้ย มันก็จะเริ่มเจริญเติบโตได้นะครับ ถามว่าซีเรียสขนาดนั้นไหมที่ ไม่ต้องการให้ตะไคร่เกิดขึ้น ก็ ถ้าไม่สามารถควบคุมได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือแต่ถ้าเราสามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งก็โอเคนะครับ แต่ว่า มันมีโอกาสขึ้นไหมก็มีโอกาสขึ้นสูงมากนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้เติมผ่านตัวฟองน้ำโดยตรง มันก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าเราป้องกันได้ในระดับหนึ่งก็โอเคนะครับ มันจะได้ไม่ไป แย่งสารอาหารหรือน้ำปุ๋ยนะครับ จากตัวผักสลัดของเรานะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ เราจะเติมแบบไหนนะครับสมมุติว่า เราเทน้ำออกนะครับ โอเค เบาๆนะ โอเคเทน้ำเอาแบบนี้ถ้าเราจะเติมนะครับอันนี้มือผมไม่ว่างมือหนึ่งเนาะถ้าเราจะเติมนะครับยกตัวอย่างแล้วก็ มือหนึ่งนะครับแล้วก็ยกแบบนี้ขึ้นมานะครับอีกมือหนึ่งแล้วก็ตักแล้วก็เทนะครับเทลงไปในช่องที่เราเปิดยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ ตัวน้ำปุ๋ยโดนผิวหน้าของ ตัวฟองน้ำนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตะไคร่น้ำเกิดขึ้นนะครับ โอเคครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับไม่ใช่อีกวิธีหนึ่งนะครับอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่เราจะมาสังเกตดูว่าเอ๊ะ พืชของเราเนี่ย มันโอเคหรือยังมันเจริญเติบโตได้ดีหรือยังแล้วก็มาคอยเปิดรากดูนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปตั้งแต่แรกแล้วครับว่ามาคอยหมั่น ดูรากของมันนะครับเนี่ยถ้าเป็นรากสีขาวๆแบบเนี้ย ก็โอเค ถือว่าสุขภาพดีอยู่นะครับนี่ ถือว่ามันยังมีสุขภาพที่ดีนะครับถ้าเป็นรากขาวๆแต่ว่าถ้ารากเริ่มเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเข้มๆนั่นหมายความว่าน้ำ ของคุณมีปัญหานะครับไม่น้ำร้อน ก็น้ำปุ๋ยที่ใส่มีความเป็นกรดสูงนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเราต้องวัด pH ด้วยนะครับวิธีปรับ pH ก็ได้บอกไปครับก็คือการใส่น้ำเปล่าเติมลงไปนะครับเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ให้ pH อยู่ที่ค่าที่เป็นกลางนะครับ ก็หมั่นมาดูตลอดนะครับเนี่ยครับถ้ารากยังขาวอยู่แสดงว่าโอเคสุขภาพดีตัวน้ำไม่มีปัญหานะครับประมาณนี้ครับ เราก็จะเลี้ยงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า ตัวพืชจะโตพอที่จะสามารถ เอาลงแปลงใหญ่ได้นะครับโอเคครับเจอกันครับ สวัสดีครับเข้าสู่วันที่ 13 นะครับของการปลูกผัก ไฮโดรโปนิกนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในช่วงของการเพาะเลี้ยงต้นกล้าอยู่นะครับ แล้วก็จะสังเกตว่า ต้นกล้าเริ่มมีใบเพิ่มมากขึ้นนะครับเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาเปิดดูที่รากนะครับ รากก็เริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับขาวสวยเหมือนเดิมนะครับ ที่ผ่านมาหลายๆวันนะครับผมทำอะไรบ้างนะครับ ก็ คอยเติมน้ำปุ๋ยนะครับน้ำปุ๋ยแล้วก็ คอยเช็ค อุณหภูมิของน้ำนะครับใช้มือเช็คก็ได้ครับถ้ามันอุ่นก็โอเคไม่ก็ถ้ามันอุ่นก็เริ่มไม่โอเคละนะครับต้องหาที่ที่เหมาะสมให้มันอยู่นะครับ แล้วก็คอยเช็ค ค่า EC นะครับวัด 1.1 อันนี้จุ่มลงไป 0.9 1.0 ก็คุมอยู่ที่ประมาณนี้ครับประมาณ 1.9 ถึง 1.2 ไม่เกินนั้นหรือเกินนั้นก็ได้ครับ เกินนั้นประมาณ 1.2 1.3 ก็ยังโอเคอยู่นะครับแล้วก็ค่า pH เนี่ยผมจะใช้อันนี้ครับชุดนี้ในการวัด นะครับชุดตรวจสอบความเป็นกรดด่างของน้ำประมาณนี้วิธีการก็คือ ดึงตัวอย่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ หยดลงไปในถาดนี้นะครับ แล้วก็หยดน้ำยานี้ลงไป1หยดนะครับ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าน้ำมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีตามสีนี้ แล้วก็เอามาเทียบ โอเค ถ้าอย่างเงี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 7 ถึง 7.5 นะครับ สีที่ใกล้เคียงกัน ก็ค่า pH ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่า โอเคนะครับ เป็นค่า pH ที่ ยอมรับได้นะครับ เพราะว่าดูจากสภาพของรากแล้วก็ ต้นกล้ายังแข็งแรงดีอยู่นะครับ แสดงว่า pH ไม่มีปัญหานะครับ ทำแบบนี้ทุกวันนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ หรือไม่ใครไม่มีเวลาก็มาใครไม่มีเวลามาตรวจ pH หรือ EC ก็แค่เดินมาดูก่อนก็ได้เดินมาเปิดที่รากนะครับ ถ้ารากยังโอเคอยู่ก็โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็ผมได้ย้ายมาอยู่ในแปลงใหญ่นะครับ เพราะว่าจะมีสแลนกรองแสงชั้นหนึ่งแบบนี้ นะครับ แล้วก็กรองแสงชั้นหนึ่งด้วยอันนี้นะครับ เพราะว่าตอนบ่ายนี่แดด แรงมากนะครับ เดี๋ยวน้ำมันร้อนนะครับ แบบนี้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับหมั่นมาดูแลมันเรื่อยๆ มาสังเกตที่รากเรื่อยๆนะครับ เติมน้ำวัด pH วัด EC เรื่อยๆนะครับ จนกว่าต้นกล้านะครับจะใหญ่พอนะครับ จะโตพอที่จะเอาลงแปลงปลูกนะครับ แล้วก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปครับผม สวัสดีครับ